สวัสดีครับ จากร้าน AJ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม <coughs> ประมาณ หก หกนาฬิกา สี่สิบห้านาทีครับผมเช้าๆ แสงอ่อนๆบางๆครับผม มาสังเกตร้านค้านี่ยังไม่เปิดเลยนะครับ ยังไม่เปิดกันนะครับ ร้านค้ามันเช้าอยู่ครับ ร้านขอนแก่นก็ยังไม่เปิด เรามาดูการทำงานของแผงนะครับ เช้าๆรับแดด นะฮะ หกโมงแดดบางๆนี่ก็เริ่มทำงานแล้วครับผม เห็นไหมครับ อ่า อ่าน้ำไหลนะครับ อันนี้คือหย่อนในถังนะครับ หย่อนแค่หนึ่งเมตร อ่า อย่างนี้แล้วกัน นะครับ ปั๊มทำงานนะครับ สาเหตุที่ปั๊มทำงานก็เพราะก็เพราะว่าแผงมีการผลิตไฟนะครับ ตอนนี้ออกมาที่หนึ่งร้อยหนึ่งโวลต์ นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งโวลต์ก็สามารถไปขับใบพัดปั๊มได้ นะครับ แต่ถ้าในสภาพการทำงานจริงนะครับ ถามว่ามันขับได้ก็จริง แต่ว่าใบพัดหมุนที่เท่าไหร่ อ่า แล้ว แล้วบวกกับการหย่อนลึกลงไปอีกนะครับ บางทีมันหมุนจริงครับ แต่ว่ามันไม่สามารถผลักดันน้ำขึ้นมา ใต้พื้นดินได้นะครับ มันแรงไม่พอ อ่า นะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็คือมันขึ้นแน่นอนนะ มันแค่เมตรเดียวนะครับ อ่า <coughs> เดี๋ยวลูกค้า มาดูจะเข้าใจว่ามันทำได้อย่างนี้จริงๆนะครับ สภาพการทำงานจริงๆก็ต่างกันนะครับ อืม อันนี้แค่นี้ครับ แค่เมตรเดียวมันขึ้นแน่นอน ใบพัดมอเตอร์มันหมุนนิดเดียวก็ขึ้นแล้วครับ แต่ถ้าเป็นบ่อมันลึกครับผม มันลึก มันต้องหมุน แรงพอสมควร นะครับ แสงอ่อนๆก็ผลิตไฟได้ตั้งร้อยโวลต์นะครับ ก็ถือว่าไม่เร็ว แล้วที่ผมไม่ได้เช็ดนะครับเนี่ยมันเป็นฝุ่นเป็นอะไรนี่เพื่อที่จะให้ดูว่า หนึ่งมันตากฝุ่นตากอะไรได้ ฝุ่นเกาะขี้นกเกาะอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยขี้นก มันก็ยังผลิตไฟอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นแผงรุ่นเดิมๆนี่ มีใบไม้มีขี้นกอย่างเงี้ยครับ มัน มันจะไม่ผลิตไฟ แสงวันนี้ก็ดูท่าจะไม่นี่แหละครับ เมฆเยอะครับผม เมฆเต็มท้องฟ้าเลยครับ เมฆดำเต็มท้องฟ้า อ่า มีดวงอาทิตย์ก็โผล่มานิดหน่อยตรงช่องเนี้ยครับ นิดหน่อยเท่านั้นเอง ก็ผลิตไฟได้ตั้งร้อยโวลต์แล้วครับ โอเค